ที่กระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรี นายสินิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดพิธีลงนามความร่วมมือสมาร์ทโชห่วยพลัส เพื่อดูโชห่วยท้องถิ่น หนุน 246 ร้านค้าต้นแบบทั่วประเทศ เป็นพี่เลี้ยงดูโชห่วยท้องถิ่นในพื้นที่ ขึ้นเป็นสมาร์ทโชห่วย ตามแนวทางสมาร์ทโชห่วยพลัส โดยมีนายทศพล ตั้งสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และผู้แทนหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐ และภาคเอกชน 6 องค์กร รวม 28 หน่วยงาน ลงนามประกาศเจตนารมณ์ ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ พร้อมมอบป้ายตราสัญลักษณ์การันตีการพัฒนา ให้ประชาชนในชุมชน จับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างสะดวกสบาย และเตรียมส่งต่อการพัฒนาให้ร้านโชห่วยท้องถิ่นรายอื่นๆในชุมชน เข้มแข็งตาม และมั่นใจเพิ่มสมาร์ทโชห่วยได้อีกไม่ต่ำกว่า 738 ร้านค้านายสินิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เผยว่าภาครัฐและภาคเอกชน ได้ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ขับเคลื่อนโครงการสมาร์ทโชห่วยพลัส ซึ่งเป็นโครงการที่รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับประชาชน และธุรกิจขนาดเล็กจำนวนมาก โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ มีเป้าหมายร่วมกันเพื่อผลักดัน และพัฒนาร้านโชห่วย ให้เป็นสมาร์ทโชห่วย ครอบคลุมทั่วประเทศ สร้างโอกาสทางการค้าและเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน ให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ทั้งการแข่งขันที่รุนแรงในยุคดิจิทัล และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลา โดยกระทรวงพาณิชย์จะร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร วางกรอบแนวทางการพัฒนาร้านโชห่วยทุกมิติทั้งระบบ นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่ง นำธุรกิจเข้าสู่ช่องทางการขายในแพลตฟอร์มดิจิทัล รวมทั้งการให้ส่งเสริมสนับสนุนภาค รวมทั้งให้การส่งเสริมสนับสนุนภารกิจทุกด้าน มุ่งหมายให้โชห่วยไทยเติบโตด้วยความมุ่งมั่น และอยู่คู่กับสังคมไทยไปอีกนาน นำธุรกิจเข้าสู่ช่องทางการขายในแพลตฟอร์มดิจิทัล รวมทั้งการให้ส่งเสริมสนับสนุน รวมทั้งให้การส่งเสริมสนับสนุนภารกิจทุกด้าน มุ่งหมายให้โชห่วยไทยเติบโตด้วยความมุ่งมั่น และอยู่คู่กับสังคมไทยไปอีกนาน